บ่ขี้คร้านคำบริกรรมมี พองหนอ ยุบหนอไป เห็นท้องพองท้องยุบ สติดีๆ อยู่หั่น มือเฮามันสิค่อยแน่นเข้า แน่นเข้า ดูดกันคือแม่เหล็ก โตเฮาสิเบา นั่งสบาย คันเป็นแนวนั้น คันลักษณะนี้เกิดขึ้น นั่งสบายได้ มันบ่อยากลุกอยากตีง อยากขยับเขยื้อนไปไส คำบริกรรมมันก็ทำหน้าที่ของมัน สติก็ทำหน้าที่ของมันเสย บ่นานดอก ปีติและสุขทั้งหลายมันสิขึ้นมาปรากฏให้เห็นให้ฮู้ นั่งได้สบาย บ่เจ็บบ่ปวด ความมึนความชามันก็จางไป คันเฮาบ่มีสติ สมาธิมันบ่เกิด นั่งก็โอ้ย พลิกซ้ายพลิกขวา ยืดหน้ายืดหลังอยู่หั่น จักขี้มูก จักเป็นหวัด อันนั้นคือมันกระเพื่อมทางใจ ใจบ่เป็นสมาธิ กายก็บ่เป็นสมาธิ คันอยู่ลักษณะนั้น อันนั้นคืออยู่โดยความทุกข์ ทุกข์มันบีบคั้น ต้องนิ่งบ่ได้ ต้องเฮ็ดตาม คันเฮาเฮ็ดตามทุกข์ แล้วเฮาสิบ่พ้อสุข เพราะทุกข์มันบีบคั้น แต่ถ้าเฮามีสติกำหนด ความทุกข์ทั้งหลายมันสิบ่ครอบงำ ภาคภาวนาคันฮู้จั่งซี้ น้อยๆ ส่ำนี้แหละ มันสิอิ่มอกอิ่มใจโลด เป็นพื้นฐานของจิตใจได้ดีมาก คันมือเฮาได้แน่นเข้า โตเบาสบายแล้วนั่งบ่ได้งึดผู้ใด เสย บ่แม่นว่าขี้คร้านกำหนด สติดีๆ นี่แหละ กำหนดดีๆ นี่แหละ มันเป็นไปเองมัน มีข้อแม้คือมีสติกำหนดเท่านั้น มันสิเป็นไปเองมัน บ่แม่นว่านั่งหลับตามือเข้ากันแล้วเรียบร้อย แล้วแต่มันสิเป็นไป คันแนวนั้น ขี้คร้านกำหนด คันขี้คร้านกำหนดสิให้มันเป็นสมาธิ มันก็เป็นได้ยาก ได้ความเคยชินฝึกซื่อๆ นั่งไปก็ต่อไปก็หลับ โมหะก็เข้าครอบงำแต่ทีแรกพุ้นแหละ เพราะขาดสติ นั่งแล้ว แล้วแต่มันสิเป็นไป คันเฮาฝึกให้โมหะ ฝึกให้ความหลง ฝึกให้ขี้คร้านกำหนด ขนาดขี้คร้านกำหนด มันบ่ได้ยากนะเลยแก้ไข มีสติกำหนดก็ยังขี้คร้านกำหนดอยู่ บ่ต้องกล่าวไปว่างานแนวอื่น บ่ต้องกล่าวไปว่างานสิ่งอื่นที่หนัก สิมีสติกำหนด แม้นั่งแท้ๆ บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง สติยังขี้คร้านกำหนด นั่งแล้วก็ปล่อยเซย คันเป็นลักษณะแนวนั้น อันนั้นคือฝากชีวิตของเจ้าของไว้กับโมหะของเจ้าของ เพื่อสิสร้างความหลงให้แก่เจ้าของ เรียกว่าทำลายเจ้าของเองด้วยโมหะของเจ้าของเอง บ่เอาโมหะหนี บ่เอาสติเข้าไป บ่มีสติกำหนด แต่ว่ามีโมหะให้พอกพูนขึ้น คันเฮามีสติเข้าไปแล้ว ภาคภาวนาจั่งเจริญ ทั้งสมถะและวิปัสสนา ฉะนั้นความเคยชิน เฮาฝึกมา ให้มันช่ำชองคล่องดีแล้ว เฮาก็กำหนดอยู่หั่น ยามเมื่อเฮามีสติกำหนดแล้ว สติดี สมาธิ ปีติมันเกิดขึ้นมาหล่อเลี้ยง อันนั้นจั่งสิแม่นเป็นเหตุเป็นปัจจัยบ่ให้ได้รับความทุกข์ จั่งสิฮู้ว่า โอ้ ความสุขมันอยู่พี้ ความทุกข์สิบ่เข้าครอบงำ อันนี้ในด้านสมถะ ความทุกข์สิบ่บีบคั้น บ่เข้าครอบงำ แม้นั่ง มันก็ได้ทุกข์แต่กาย ที่เฮามองเผินๆ แต่ความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่มีจิตสงบเพิ่นบ่ทุกข์ดอกกายเพิ่นนั่น แต่มันไปเสื่อมเป็นธรรมชาติมันซื่อๆ แต่คันเฮาภาคภาวนาบ่ได้ จิตใจบ่สงบนั่น อันนั้นมันสิเสื่อมไปธรรมชาติ แล้วก็ทุกข์กายพร้อม สิแตกต่างกันจั่งซี้ เสื่อมไปตามธรรมชาติ โดยที่บ่มีสติปัญญาฮู้มัน ว่ามันเสื่อมไปมากส่ำใด ทุกขณะ ทุกขณะ ทุกขณะนั้น แต่ความสุขและความทุกข์ เฮาพี้เป็นผู้สัมผัสฮู้พร้อม คันผู้มีภาคภาวนาสติดีๆ เนี่ย ความทุกข์มันสิบ่ปรากฏให้เห็นดอก ทุกข์กายเนี่ย สุขเสย คันมันได้รับความสุขอยู่จั่งซั้น สบายอยู่จั่งซั้น นั่งไปเลย เพลินไปเลย เสย ทุกข์บ่สามารถบีบคั้นกายเฮาได้ ความเจ็บความปวดบ่สามารถครอบงำกายได้ บ่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ปีติและสุขทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของพรหม เป็นอารมณ์ของเทวดา เทวดาเพิ่นสิบ่เจ็บบ่ปวดในกาย บ่มีเจ็บมีปวดในกาย พรหมเพิ่นก็บ่เจ็บบ่ปวดในกาย แต่คันปุถุชนคนธรรมดานี่มันสิเจ็บสิปวด คันอารมณ์ของพวกเทวดาของพรหม อารมณ์อันเป็นทิพย์เกิดขึ้น เฮานั่งภาวนาไปก็เบาสบายไป บ่ทันได้ตายดอก แต่ว่าจิตเฮาเป็นเทวดาเป็นพรหมแล้ว บ่ทันเป็นพระอรหันต์ก็ตาม อันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใช้อุบายให้เฮาได้ภาคภาวนา เพื่อสิหนีจากทุกข์ของเฮานี่แหละ ฉะนั้นชาติปีทุกขา ชราปีทุกขานี่ โอ้ย มันบ่ได้ยกเว้นเฮาเลย แล้วเฮาก็สิพ้อมื้อนี้มื้อหน้า จนว่าฮอดมื้อเบิดลมหายใจ ตายก็ยังว่าทุกข์อยู่ ก่อนสิตายก็ทุกข์อยู่ คันเฮาบ่ฝึกฝนอบรมให้มันช่ำชองคล่องแคล่วดีแล้ว มันบ่ได้ยกเว้นเฮา เฮาก็สิพ้อมันบาดนี้ โอ้ย โบราณเพิ่นใช้คำว่า สิได้พ้อโจรในมื้อข้างหน้า สิได้พ้อเพชฌฆาตดักเฮาอยู่ สิได้พ้อความเป็นหมู่ แต่ว่าสิฆ่าเฮาให้ตายแบบเลือดเย็น หมู่ประเภทนี้อยู่นำเฮาตั้งแต่หัวฮอดเท้า มันอาศัยทุกหม่องบ่อน ตอนเช้าก็ยิ้ม ตอนสายก็ยิ้ม ตอนค่ำก็ยิ้ม แต่ความยิ้มนั่นแหละเชือดเฉือนเฮา ความแก่ ความเจ็บ ความป่วย ความชราภาพ เป็นเพชฌฆาต เป็นมิตรที่เชือดเฉือนทำลายเฮาทุกหม่องบ่อน บ่ได้ยกเว้น เช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนก็หากแม่น สิ่งนี้เป็นเพชฌฆาตเชือดเฉือนให้ร่างกายนี้ได้รับทุกข์ทรมาน เสื่อมไปตามกาลเวลา บ่ให้ยั่งยืนมั่นคงถาวรได้ ให้ความเสื่อมและความฉิบหาย ให้ความเสื่อมและให้ความทุกข์เจ็บปวดทรมานทุกหม่องบ่อน ตื่นรุ่งเช้ามื้อใหม่ก็ยังพ้อ บ่หนีจากอาศัยเฮาอยู่ซุมื้อ ก็เบียดเบียนเฮาอยู่ซุมื้อ บ่ได้ว่าเจ้าสิน้อยหนุ่มเฒ่าแก่ชราการ หากเป็นแนวของมาร หากเป็นแนวของเพชฌฆาต หากเป็นแนวของผู้เบียดเบียน ผู้ใดเกิดมาในโลกก็หากพ้อ บ่มียกเว้น สิว่าเป็นคู่กรรมคู่เวรก็คือกายกับใจมันเบียดเบียนกันให้ทุกข์ทรมาน บ่มีการหนีจาก คันว่าสวยเช้าบ่ายก็หากพ้อ กลางคืนก็ย่างไปมานอนก็หากแม่น แม้สิอยู่ในห้องในแอร์ ความเจ็บป่วยไข้บ่ได้ยกเว้น นอนแท้ๆ ว่าสุขสบาย มันก็ยังไปขี่คอครอบงำเอาได้ คันว่าใจเฮาเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงจั่งซี้ละ เฮ็ดจั่งใดสิหนีจาก สังขารร่างกายเป็นทุกข์คักปานนี้ บ่แม่นผู้อื่นเบียดเบียน แต่ความแก่เจ็บป่วยไข้มันหากเบียดเบียนเอง มันอยู่ในร่างกายนี้ บ่อยู่ดีสำบายในคิง อันนี้คือเป็นเพชฌฆาต ให้ความทุกข์แก่กาย เฮาก็สิเป็นขี้ข้ารับใช้ได้รับความทุกข์จนฮอดมื้อหมดลมหายใจพุ้น พระศาสนาสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอน เฮาก็สาธยายทำวัตรมาก็แจ่มแจ้งคักปานนี้ คันว่าแจ่มแจ้งจั่งซี้ แจ่มแจ้งด้วยปัญญา ด้วยสัญญา แต่ปัญญาทางในจิตใจหากบ่ทันแจ่มแจ้ง ก็เลยยังหลงอยู่ ปัญญาทางจิตทางใจ จิตใจบ่ทันได้เกิดปัญญาก็ยังหลงอยู่ ทั้งๆ ที่เฮาทำวัตรซุมื้อซุมื้อ ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง ก็ยังพ้ออยู่ซุมื้อ แล้วก็หลงอยู่ซุมื้อ เป็นทุกข์นำมันซุมื้อ โอ้ย อันนี้คือเฮาเจ้าข้อยยังพากเพียรภาวนาบ่ทันดีคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนสั่ง ฟังก็เข้าใจอยู่ แต่มันบ่แจ้ง เรียกว่าฟังแล้วก็ยังหลง ฮู้มันวางบ่ได้ อันนี้คือเรียกว่าหลง ฮู้ยังหลงอยู่ ฮู้แต่บ่ทันแจ้ง คันเฮาฮู้แบบนี้ ก็ยังหลงอยู่จั่งซี้ อันนี้คือหลง ในภาคภาวนาเรียกว่าหลง แต่ว่าเฮาว่าเฮาฮู้ อันนี้คือฮู้ของปุถุชนผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่ว่าการฮู้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเพียรสร้างภาคภาวนาดีแล้ว เพิ่นสิบ่ทุกข์ กายมันทุกข์ใจเพิ่นก็บ่ทุกข์ อันนั้นคือเพิ่นฮู้แล้ว แล้วเพิ่นก็บ่หลงอารมณ์ บ่หลงสังขาร อันนั้นคือเพิ่นฮู้ แต่เฮาผู้แล้ว เจ็บปวดโอยเอ โอยเอ พุ้นพี้ก็โอ้ย ใจมันวางบ่ได้ เป็นหน่อยๆ คือจั่งเป็นได้หลาย คันผู้อื่นเป็นก็ปานว่าเป็นแต่เจ้าของ คันเจ็บก็เจ็บแต่หลาย คือจั่งเจ็บแต่เจ้าของ ผู้อื่นคือสิบ่เจ็บ ไปแนวนั้น อันนี้คือการยึดถือ คันว่าป่วยบ่ดีสำบายก็มีแต่เจ้าของนี่คักพู้นน่ะ อันนี้คือการยึดถือ มันวางบ่ได้ คันมันวางบ่ได้บัด โอ้ย ป่วย คันเห็นหน้ากันก็ โอ้ย ป่วย บ่อยู่ดีสำบาย อิหยังต่างๆ ไป โอ้ คันมันวางบ่ได้ มันสิพ้อแต่แนวนั้นน่ะ โอดครวญแต่แนวนั้น แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ภาคภาวนาดี เพิ่นบ่ได้ฮู้ซาเสย พอส่ำนั้น คันมองในแง่หนึ่งเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวร ได้แก่ความแก่ ความเจ็บ ความป่วย ความชราภาพ เป็นเจ้ากรรมนายเวรยังหนักอยู่ ก็เลยใช้กรรมใช้เวรอยู่หั่น ถิ่มบ่ได้ วางบ่ได้ จิตใจก็วางบ่ได้ สิโอดครวญ สิเว้าครวญหา คร่ำครวญหา ประจานต่อไป แต่ว่าคันเบิดกรรมแล้วเสย กรรมทางใจมันบ่มีผูกมัดกาย แม้ป่วยก็ป่วยแต่กาย ใจบ่ป่วยบัด มันก็คนละส่วน แม้สิป่วยก็ซ่างมันกาย แต่ใจมันคนละส่วน บ่ได้โอดครวญ ป่วย เพิ่นสิเว้าส่ำใดก็ส่ำนั้น ของเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นสิป่วยส่ำใดก็เพิ่นโอดครวญไป เว้าไป โฆษณาไปก็ของเพิ่น เพิ่นว่า บ่แม่นของเฮา คันมันเป็นของเพิ่นจั่งซั้น ใจมันวางซั้น ของไผของมัน ภาคภาวนาเป็นแนวนั้น ฉะนั้นป่วยนั้นวางบ่ได้ สิโอดครวญอยู่บ่เซา สาธยายอยู่บ่เซา อ้างแต่ป่วยอยู่บ่เซา อันนั้นคือการยึดถือกรรมทางใจมี แต่ว่าคันกรรมทางใจบ่มี ป่วยแต่ร่างกาย เว้าไปก็พอแล้วแล้วไปแล้วก็เซย มีผู้ถามก็เว้าไปส่ำนั้นก็เซย บ่ได้ว่ามันคักหม่องใด บ่ได้ว่ามันคักหม่องใด เพราะว่ากรรมทางใจบ่มี ใจมันบ่กังวล มันก็บ่ฮู้ซา แต่ว่าคันกรรมทางกายทางใจมันมี เกี่ยวกับเจ็บกับป่วยกับบ่อยู่ดีสำบาย มันมีจองใส่กันบัด มันสิอ้อย อ้างโลด เจ็บหน่อยๆ ก็อ้าง เพราะกรรมมันหนัก กรรมทางกายก็หนัก กรรมทางใจก็หนัก อันนี้คือการใช้กรรมมันผูกมัดแล้ว ใช้กรรมอยู่หั่น ก็ลองเบิ่งพระโมคคัลลานะ กรรมทางกายเพิ่นมี แต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มี ถูกทุบจนกระดูกแตก กรรมทางกายนั้นมี แต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มี เพิ่นก็ประสานกายด้วยฤทธิ์ของเพิ่นเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลาขอนิพพาน อันนั้นคือกรรมทางกายเพิ่นมี แต่ว่ากรรมทางใจเพิ่นบ่มี เพิ่นบ่ได้ว่าโอดครวญจั่งซั้นจั่งซี้ อันนั้นผู้ประเสริฐเพิ่น เฮายกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เฮาอยู่ใต้เท้าผู้ประเสริฐเพิ่น ผู้ประเสริฐเพิ่น เพิ่นบ่ได้ฮู้ซาอีนังพันธัง เพิ่นบ่ได้ฮู้ซา เพิ่นบ่ได้หลงในรูปกาย เพราะจิตใจเพิ่นบ่มีทุกข์ เบิดกรรมแล้ว เบิดกรรมเบิดเวรแล้ว แต่ว่ากรรมทางกายมีก็ให้มันใช้ไป ใช้เบิดแล้วมันก็ส่วง อันนี้ในภาคภาวนาเพิ่นเว้าแนวนี้จั่งซี้ เฮาสิเห็นสังเกต เวลาคุยกันจั่งซั้นจั่งซี้ เจ็บจั่งซั้นจั่งซี้ คันเพิ่นได้เจ็บเพิ่นคัก อันนั้นคือกรรมทางใจเพิ่นมีอยู่ เพิ่นสิอ้างขึ้นมาโลดดอก แต่ว่าคันกรรมทางใจเพิ่นบ่มี ป่วยก็พอส่ำนั้น เพิ่นสิบ่เว้าโอดครวญขึ้นมา คันเว้าโอดครวญขึ้นมา คันเว้าภาคภาวนาแล้ว ประจานเจ้าของให้หมู่เบิ่ง เพิ่นว่า คันเว้าหนักกว่านั้น เพิ่นจกไส้เจ้าของให้หมู่ได้เบิ่ง เพิ่นว่า สาวไส้เจ้าของให้หมู่ได้เบิ่ง เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นใช้คำแนวนั้น เพราะมันมีความยึดถือแนวใดก็สิออกมา ออกมา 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 ใจยึดถือกาย เพราะภาคภาวนาบ่ได้ ยึดถือกาย หรือใจมันผูกมัดกาย ใช้กรรมกันบ่ทันเบิด แต่ว่าคันใช้กรรมกันเบิด ป่วยมันก็ป่วยเซย เอาไปมันก็เซา คือจั่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิมลเพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้ กรรมของเพิ่นเบิด เซา บ่ได้ถามหาอีก แม้เว้าก็เว้าแบบสบาย เพราะมันเซาแล้ว คันมันเซาแล้วเว้าก็เว้าแบบสบายเซย บ่ได้กังวล บ่ได้กินยา บ่ได้รักษาอีก แต่คันผู้ที่มีกรรม มีธรรมอยู่ แต่มันมีกรรมพร้อม มันบีบคั้นไว้เนี่ย โอ้ย เจ็บก็เจ็บคัก ทุกข์ก็ทุกข์คัก ยามเว้าสู่กัน โอ้ย พอส่ำนั้น ข้อยแฮ่งคัก พุ้นว่า พุ้นเด้ มันคักย้อนยึดถือ กินยาส่ำนั้น เจ็บส่ำนั้น ข้อยแฮ่งคัก พุ้นว่า คักย้อนยึดถือ ยึดถือคักก็เลยบอกว่าข้อยแฮ่งคัก เพิ่นว่า โอ้ย ส่ำนั้นสอดปัดโลด เบิ่งพี้ เพิ่นว่าเด้ ข้อยแฮ่งคัก คักย้อนยึดถือ กรรมมันหนักบ่ว่า คันผู้เพิ่นเบิดกรรมแล้ว กรรมในการข้องแวะผูกมัดกายมันน้อยบัด มันก็พอส่ำนั้น แม้สิบอกว่าข้อยแฮ่งคัก มันก็พอส่ำนั้น มันสิคักหม่องใดไปยึดถือ มันให้ทุกข์ปานนั้นยังสิไปยึดถือมันคัก โอ้ย มันสิคักหม่องใด คักย้อนใจพี้มันยึดถือเท่านั้นเอง คันใจบ่ยึดถือนี่ก็พอส่ำนั้น อันนี้ตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟัง มันบ่มีแนวคักดอก มันคักย้อนใจพี้มันยึดถือนั่น ป่วยบ่อยู่ดีสำบาย เจ็บปวดก็คือกัน เจ็บปวดนี่ย้อนใจพี้มันยึดถือ บัดยามบ่อยู่ดีสำบายก็ใจพี้มันยึดถือ มันจั่งป่วย บ่เซาจักเทื่อ กรรมมันมีว่าซั่นนะ แต่ว่าคันกรรมมันบ่มี มันบ่ยึดถือแล้วก็เพลินเซย ป่วยก็ซ่างมันตั๋ว ป่วยแต่กายใจมันคนละส่วน คือจั่งเฮาเจ้าข้อยเพียรสร้างเดินนั่งจั่งซี้แหละ นั่งภาวนาไปเจ็บก็ซ่างมัน กำหนดไป แต่ว่าใจมันสบายอยู่ คันใจมันสบายก็นั่งภาวนาไป กำหนดไปเซย ทุกข์ก็ทุกข์กายพุ้นตั๋ว บ่ได้ทุกข์ใจ คันยามเมื่อมันแยกกันออกจั่งซี้ มันก็นั่งภาวนาได้เสย เอาไปเอามา คันสติเฮาดี สมาธิเฮาดี ความเจ็บบ่ครอบงำกายปาน แฮ่งได้ความสุขเสยปาน อันนั้น